ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม แถลงการณ์ครั้งที่หนึ่งขบวนการมุญาฮิดีนริบาตอัลฟาตอนีข้าคือกูไซผู้นำแห่งขบวนการมุญาฮิดีนริบาตอัลฟาตอนีตามบัญชาแห่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสุนนะห์ของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะขับไล่กาเฟรผู้รุกรานเพื่อสถาปนารัฐอิสลามอย่างเต็มรูปแบบประเทศฟาตอนีดารุสลามถูกก่อตั้งโดยเชื้อสายของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกาเฟรผู้รุกรานได้แต่งบริษัทขึ้นมาใหม่เพื่อตบตาชาวโลกโอ้ชาวฟาตอนีข้าคือลูกหลานเชื้อสายของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนหนึ่งจงร่วมกับข้าต่อต้านกาเฟรจากที่ที่ท่านอยู่จงเป็นมุญาฮิดีนณบ้านของท่านจงใช้มีดมีดพระจอบเสียมปกป้องครอบครัวของท่านจากฟิตนะห์ของกาเฟรจงหยุดติดต่อค้าขายและร่วมกิจกรรมกับกาเฟรถึงชาวมาลายูสุนัขรับใช้กาเฟร ได้แก่ทหารทหารพรานตำรวจอสชรบผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอปลัดอำเภอเจ้าหน้าที่ปกครองสภาอุลามะของสอบตสายข่าวและหน่วยงานด้านความมั่นคงทุกคนจงวางอาวุธและลาออก สำหรับประชาชนชาวไทยพุทธทุกคนจงออกไปจากฟาตอนีดารุสลามหรือไม่จงจ่ายภาษีแก่รัฐบาลของฟาตอนีโดยบริจาคให้มัสยิดหรือโรงเรียนตะริกาทุกแห่งในอัตราเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทหรือปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึงรัฐบาลแห่งประเทศไทยจงถอนกำลังทุกหมู่เหล่าออกจากแผ่นดินนี้และจงปล่อยตัวนักโทษด้านความมั่นคงทุกคนทั้งหมดที่กล่าวมานี้ภายในวันที่สามสิบเมษายนสองห้าห้าแปด หากปฏิเสธนักรบของเราทุกคนพร้อมที่จะพลีชีพทุกวิถีทาง ท่านจะสูญเสียมากกว่าสามจังหวัดแน่นอนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร